สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับวันนี้อยู่กับบ่าวจิมคือเก่าครับท่านผู้ชม เออ <laughs> วันนี้บ่าวจิมพามาชมบรรยากาศนาหยอดครับ เรียนรู้การทำนาหยอดไปด้วยกันเนาะ ผู้ลงคนว่าเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบ่าวจิมเฮ็ดนาหยอดนี่ ถ้าใครยังทำไม่สำเร็จก็ดูคลิป ปีที่แล้วก็ได้ หรือว่าย้อนหลังดูคลิปก็ได้ครับของปีที่แล้ว นี่ครับท่านผู้ชม นาของบ่าวจิมครับ หยอดไว้แล้วครับ บริเวณนี้ทำนาหยอดกันหมดแล้วครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันลดต้นทุนได้ดี <laughs> ลดจังใดเนาะหนึ่งนี่ ตามปกติเขาจะทำนาดำเนาะ เออแล้วก็หว่านนาหว่าน นาหว่านก็ได้คล้ายๆกันครับ แต่ว่า ถ้าทำนาหยอดในการบริหารจัด ถ้าทำนาหยอดในการบริหารจัดการเนาะเขา จะลดการใช้เคมีเลย เออเพราะว่า เราทำตั้งแต่หน้าแล้งนี่หญ้านี่ มันจะไม่ค่อยมีครับนี่ ดูสิครับท่านผู้ชม นี่หญ้ามันจะไม่ค่อยมีครับ นี่ดูสิครับ มีแต่หญ้าตัวนี้เนาะ เขาเอิ้นหญ้าหญ้าหยัง หญ้าหวายบ่ นี่ นี่มันบริเวณริมคันนาเวลาเรา เสาะคันมันมันลงมาน้ำ <laughs> นี่ครับ ยอดนี่ข้อดีของเขานี่ มันจะเป็นพุ่มอย่างนี้ครับท่านผู้ชม มันจะเป็นจุด เหมือนที่เราดำครับเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้เป็นข้าวเกิด เกิดนอกเนาะตัวนี้ ไม่ แบบว่าลดลด รถเกี่ยวข้าวแล้วมันมันหล่น นี่เราเวลานั้นเราก็ถอนออก นี่จะเหลือไว้ตรงนี้ เหลือไว้ตรงนี้ มันจะเป็นจุดของมันเวลามันเกิดเนี่ยครับ เป็นจุดเหมือนที่เราดำครับดูสิครับ นี่ข้อดีของเขา นี่คือข้อดี นี่ นี่ มีข้าวตายบ้าง แล้วตรงนี้ก็มีกลางร่องอย่างนี้ มันเป็นข้าวข้าวลีบ มันมันไม่ได้เผาเนาะ เขาว่าให้เผา เขาไม่ให้เผาข้าวลีบก็เลย ตกอยู่กับพื้น ทุ่งนาแล้วเราก็ หยอดใส่เลยเนาะ มันจำเป็น ทำไงครับ แล้ว เม็ดข้าวมันก็ผสมกันถ้าจะใส่ข้าวเจ้า ก็ใส่ไม่ได้ต้องใส่ข้าวเหนียว ใส่ข้าวเหนียวคนละสายพันธุ์ก็ไม่ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวมันจะ พูดมากเขาจะว่าอีกเนาะ ดู ไม่ควรไถกลบต่อเฟืองเด้อถ้าเอา ถ้าจะถ้าจะหยอดเนี่ยไม่ควรเลยเบิก รถเกี่ยว <laughs> ผลงานรถเกี่ยว ดูสิครับ <laughs> มันหนาเกินไปครับเนี่ย มันเกิดแบบ เข้ารีบ เข้ารีบเกิด เราไถกลบมันแล้วครับเนี่ย เราไถกลบเวลาเราไถคืนมาเนี่ย เวลาเราไถคืนมา <laughs> ข้าวที่ฝังดินน่ะมันไม่ตายครับท่านผู้ชม มันยังไม่งอก มันก็จะงอกพร้อมกับข้าวที่เรา เราหยอดไปครับ แล้วก็ ดูแล้วก็ไม่เป็นไรครับพอดี ดีที่ใส่ สายพันธุ์เดียวกัน ดีที่ใส่สายพันธุ์เดียวกัน ออกค่อนข้างเยอะเลยครับ ถ่ายให้ชมบรรยากาศ สวยๆเนาะ นี่นาแล้งครับนาเนี่ยนาแห้ง ทำแบบนาแห้ง ทำก่อนฝนเลยครับ บางคนว่าเอ้ยทำได้หรือเปล่า นี่ไม่ใช่นาโคกนะครับ เป็นนาลุ่ม เวลาฝนตกมาปุ๊บน้ำมันจะเข้ามาเลยครับ นี่เหมาะมากครับ เหมาะมากถ้าทำนา ถ้าทำนาหยอดแบบนี้ครับ เหมาะมาก เพราะว่าหนึ่งนี่ สำคัญมากครับศัตรูพืชนี่ ศัตรูพืชมันจะไม่ค่อยกินนะครับ ไม่ค่อยกินข้าวที่แก่แล้ว คือหอย แล้วก็ปูนี่ศัตรูพืชอันดับที่หนึ่ง ถ้านาดำนี่คนอื่นก็จะรู้ดีเลยครับ ถ้าเราเอาลงมาดำนี่ เขานี่ก็จะ ลงมากัดกินทันทีเลย <laughs> แต่ถ้าทำนาหยอดทิ้งไว้อย่างนี้มันแก่แล้วครับเนี่ย มันแก่แล้วอย่างเงี้ย มันแก่แล้วอย่างเงี้ย มันไม่กินนะครับมันกินไม่ได้ <laughs> ข้อดีของเขาครับ นี่ผมก็หยอดทิ้งไว้ครับ หยอดทิ้งไว้ ยังไม่งอกครับแปลงนี้ก็เริ่มงอกแล้วครับ เริ่มจะงอกแล้ว นี่ครับ เริ่มงอกแล้วครับเนี่ย อีกอาทิตย์น่าจะเห็นครับ อีกหนึ่งอาทิตย์น่าจะเห็น พามาชมบรรยากาศ ของทุ่งนาด้วยกันครับ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ <laughs> สวยงามใช่ไหมครับ เอาไปดูอีกเจ้าครับ ขึ้นมาแล้วครับ นี่เจ้านี้ เจ้านี้ก็หยอด หยอดก่อนผม ผมหยอดก่อน ผมหยอดทีหลังเนาะ ไม่ใช่ นี่ครับ เจ้านี้กำลังเกิดครับ นี่ครับ สวยงามครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากเลยครับ ไม่ใช่ว่า จะทำปีสองปี เขาทำมาหลายปีแล้วครับ ทำแบบนี้กำลังเป็นที่นิยม ทำไมถึงเป็นที่นิยมครับ เพราะว่ามันไม่ต้อง จ้างคนงานหลกก้าครับ ทำนาตอนแล้งมันก็สะดวกนะครับ ทำทิ้งไว้ ทีนี้หญ้ามันก็ไม่ค่อยมี พอฝนมาน้ำมาเนี่ย ข้าวมันสูงแล้ว เออ แล้วก็เราก็ขังน้ำไว้ ขังน้ำไว้เนี่ย ขังน้ำไว้ เสร็จ ข้าวมันก็ขึ้น หญ้าก็อยู่ใต้น้ำ หญ้าก็จะตายไป นี่ สำหรับนาที่มีน้ำนะครับ ผมจะแนะนำ นี่นี่แปลงนี้เขาเตรียมดินไว้แล้วครับ นี่ เตรียมดินแล้วก็ไถไว้อย่างนี้ครับ ไถเขาเรียกว่าไถเปิดหน้าดินไว้ หญ้ามันก็จะตาย หญ้าหน้าดินครับ หญ้าตัวนี้ก็เริ่มงอกออกมาครับ หญ้าตัวนี้ส่วนมากจะอยู่ตามริมคันนาครับ เรา ถ้าภาษาอีสานก็ซ่อนคัน <laughs> ซ่อนคันแล้วมันก็จะ ลงมาในแปลง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพอไถอีกรอบสอง รอบสองเขาจะปั่นใช้รถปั่น หรือไม่ใช้ก็ได้ครับ ประหยัดต้นทุนก็ไม่ ถ้าไถละเอียดอย่างนี้ก็ หยอดได้เลยครับ อย่างนี้ อย่างนี้หยอดได้เลย แต่ถ้าอยาก เอาหญ้าตัวนี้ก็ต้องไถอีกรอบหนึ่งหรือว่าปั่นไปเลย ปั่นให้ดินมัน ติดบริเวณริมคันนา นี่ครับ แปลงนี้ก็หยอดไว้แล้วครับ โน่นครับสุดลูกหูลูกตา มีแต่ทำนาแบบนี้หมดแล้ว นี่ครับถ่ายมาให้ชม เจ้านั้นก็ทำเหมือนกันครับ วันนี้บ่าวจิ้ม ก็ พามารับชม อ้าว อีกอย่างหนึ่ง ทำนาหยอดนี่ไม่เปลืองข้าวปลูกนะครับ ไม่เปลือง เลยครับ ไม่เปลืองข้าวปลูก ไม่เปลืองข้าวปลูกแล้วก็ ประหยัดต้นทุนถ้าจ้างเนี่ย โดยเฉพาะถ้าจ้างเนี่ย ตกไร่ละสามร้อยบาทครับ จ้างเขาหยอด แล้วก็ไถโอ้ ก็ลงทุนสูงเหมือนกัน <laughs> คิดไปคิดมาแต่ถ้าทำเอง ต้นทุนก็จะมีแต่ค่าน้ำมัน การดูแลรักษาก็แค่ดูแลหญ้าเฉยๆครับ ตอนนี้เราก็มาเก็บหญ้าเรื่อยๆครับ ตอนมันแห้งนี่สบายครับตอนเช้าๆเราก็มาเก็บหญ้า เห็นได้ชัดครับหญ้าอย่างเงี้ย ถ้ามีเวลาก็ ลงมาเก็บครับเนี่ย นี่ มันขึ้นมาก็มาเก็บ ไม่ให้มันลามนะครับ เออง่ายๆ ทำนาก็ไม่ได้ยากอะไรไม่ได้ทำทุกวันบางคนคิดว่าทำทำนาทำเหมือนทำงานบริษัท ไม่ใช่นะครับ <laughs> ทำปีละครั้ง รวมเวลาทำงานก็ไม่ถึงสิบห้าวันด้วยซ้ำ อาจจะ ไถแค่สองวันแล้วก็ลงมาหว่านอีกครึ่งวันอย่างนี้ <laughs> แล้วก็เก็บหญ้าอีก ครึ่งวัน หรือหนึ่งวันสองวัน ประมาณสิบห้าวันการทำงานแล้วก็เก็บเกี่ยวอย่างเงี้ยครับ ไม่นานไม่นานหรือว่าสูงสุดก็อาจจะเป็นรวมเวลาทำงานก็ประมาณหนึ่งเดือน เราก็ทำอย่างอื่นรอ <laughs> บางคนว่าโอ้ยทำนาอาชีพทำนาแล้ว ทำประจำไม่ใช่นะครับ ทำ ปลูกทิ้งไว้ <laughs> ปลูกทิ้งไว้เออมันง่ายมันอดทนข้าว แป๊บเดียวครับ ระยะการเก็บเกี่ยวของมันก็แป๊บเดียวประมาณสี่เดือนห้าเดือน หกเดือนแล้วแต่ข้าว ที่เราใช้ นี่ อ่ะ ไปแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ